มีความยินดียิ่งนะครับที่ได้รับเกียรติจากท่านนะครับในเรื่องการลงพื้นที่เพื่อติดตามนะครับนิเทศบูรณาการส่งเสริมสนับสนุนด้านวิชาการนะครับ ตามกรอบนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการน้อมรับนะครับด้วยความยินดีที่จะได้ เติมเต็มนะครับ ในวันนี้เนื่องจากภารกิจเป็นการปรับเปลี่ยนของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ของเรานะครับ ในตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ตอนนี้ผ่านมาระยะเวลาปีกว่าๆนะครับ ก็ การดำเนินงานก็มีการเปลี่ยนแปลงไปตามกรอบ ซึ่งสกรแม่แตงเราก็เน้นในการขับเคลื่อนเชิงนโยบายนะครับ ก็ ในโอกาสนี้ ที่ประชุม น่าจะมีความพร้อมแล้วนะครับจะได้ขออนุญาตเชิญท่าน
ก็ยินดีต้อนรับ นะครับ ซึ่งของอำเภอแม่แตงเรานะครับ ผมเพิ่งย้ายมาจากอำเภอพร้าวนะครับนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เรา ที่ผมจะมาดำรงตำแหน่งที่นี่
ศึกษานิเทศนะครับจากศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ได้ ชี้แจงแล้วก็แจ้งวัตถุประสงค์นะครับ ของการลงนิเทศติดตามในครั้งนี้นะครับ ก็ขอกราบเรียนเชิญท่านคณะ นิเทศครับ มีส่วนของเนื้อหานะครับ เนื้อหาในแต่ละรายวิชาก็จะมีใช้ทำเป็นอินโฟกราฟิกใช้ Canva เป็นในการออกแบบนะครับ ซึ่งก็จะมีเนื้อหาที่ให้ผู้เรียนเข้าไปเรียนนะครับ แต่ละเนื้อหาแต่ละบทคะแนนรวมที่ทำจาก ชิ้นงานเนี่ยจะเป็นคะแนนระหว่างภาคนะครับ เราใช้เป็นคะแนนระหว่างภาค แต่ว่านักศึกษาระดับอื่นประถม แล้วก็ม.ต้นเนี่ยใช้ในการทำกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต ซึ่งเป็นเงื่อนไขการจบหลักสูตรของสกรอันหนึ่งนะครับคือว่าถ้าจะจบหลักสูตรเนี่ยต้องใช้ จำนวนหน่วยกิจกรรม สองร้อย ชั่วโมงต่อต่อระดับนะครับถ้าอยู่ที่ สิบ ชั่วโมงนะครับในวิชานี้ท่านก็กิจกรรมอื่นๆท่านก็ไปทำเพิ่มเติมแต่ว่าตรงเนี้ยท่านพร้อมเมื่อไหร่ท่านก็เข้ามาทำนะครับถ้าท่านทำเสร็จเรียบร้อยท่านได้ใบเซอร์มาเนี่ยเราก็มาเทียบ กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนนะครับในชั้นเรียนผู้เรียนก็จะให้อาจจะมีการทำโครงงานเพิ่มเติมนะครับเสริมนะครับในการเรียนรู้ในการใช้สื่อนี้นะครับเนื้อหาก็จะนำเสนอไปทั้งหมดสี่บทนะครับวันเราก็หันกลับมาครับ วกกลับมาที่ รายวิชาเลือกของเราแล้วก็มาทำรายวิชาเลือกของเราสารสารครับซึ่งรายวิชาเนี่ยเป็นรายวิชา ที่สถานศึกษาเราสถานศึกษาเดียวเป็นคน ทำหลักสูตรทำโครงสร้างหลักสูตรขึ้นมาเป็นหลักสูตรท้องถิ่นจริงๆนะครับเราก็เลยหันกลับมาแล้วก็คิดว่าบริบทของผู้เรียนเราน่าจะได้นำไปใช้นะครับเนื่องจากกล้วยเนี่ยเป็นเรื่องที่ มัน เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมไทยการใช้นะครับการปลูกการขยายพันธุ์แล้วก็การจำหน่ายเนี่ยมันจะสามารถ เข้าถึงผู้เรียนนะครับได้ง่ายนะครับผู้เรียนเข้าถึงการเรียนรู้ได้ง่ายผู้เรียนสามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้ได้ง่ายเราก็เลย รายวิชาเนี่ยมาทำเป็น สื่อการเรียนรู้นะครับเบื้องต้น
เรียนด้วยอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ประชาสัมพันธ์แล้วก็ตอนนี้เราเนื่องจากมันเป็นรายวิชาเคมีแล้วก็พัฒนาเนี่ยเราพัฒนาเสร็จเนี่ยคือ ประมาณเดือนที่แล้วอะครับก่อนปฐมนิเทศต้นเดือนที่แล้วแล้วก็เราก็ขับเครื่องนั้นเนื่องจาก
อยากจะให้มองว่า เอ ไอ มันเป็นเพียงแค่เครื่องมือนะครับ ไม่ใช่เชื่อทุกอย่างที่ เอ ไอ มันสร้างนะ